นิสสันนาวาร่า NP 300 เครื่อง 2.5 ตัว V เกียร์ออโต้ปี 2020 กระจังหน้าเป็นโครเมียมโลโก้เป็นโครเมียมไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใด คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ส่วนยางดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ คันนี้เป็นตัวยกสูงนะคะ มีบันไดขึ้นลงให้ด้วยนะคะ กระจกไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันมีแอร์แบ็กคู่หน้าเลขไมล์เพียงแค่ 100,000 กว่ากิโลเท่านั้น หน้าจอเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนเป็นแอร์ออโต้ มีกล้องรอบคัน มีกล้องถอย มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ภายในสวยใสมากๆเลย สีดำ เบาะหนังนั่งสบายไม่ร้อน มีกุญแจให้ทั้งหมด 2 ดอก เบาะผู้โดยสารด้านหลังเบาะแคปนั่งสบายมีแอร์หลังให้ด้วย คาลิเบอร์คิงแคปนิสสันนาวาร่า NP 300 เครื่อง 2.5 ตัว V เกียร์ออโต้ปี 2020 ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์นานะคะ 099-444-3624 099-444-3624 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ